สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Doosan DX สองร้อยยี่สิบห้า Excavator รุ่นใหม่ที่หลายคนในวงการก่อสร้าง วงการเครื่องจักรรวมไปถึงผู้ที่สนใจเทคโนโลยีงานขุดเจาะ ต้องห้ามพลาดเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าตระกูล DX จาก Doosan เป็นหนึ่งในไลน์ Excavator ที่ได้รับความนิยมสูงมาโดยตลอดด้วยความแข็งแรงทนทานและการพัฒนาเทคโนโลยีที่ต่อเนื่อง ทำให้ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Doosan เลือกที่จะยกระดับ DX สองร้อยยี่สิบห้า ให้แตกต่างและทันสมัยกว่าเดิมตั้งแต่ดีไซน์รูปลักษณ์ไปจนถึงสมรรถนะการทำงาน สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนก็คือดีไซน์ภายนอกตัวรถถูกออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น สีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ Doosan ยังคงโดดเด่นแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือความเงางามและรายละเอียดที่ดูหรูหราเหมือนเครื่องจักรระดับพรีเมียมกระจกห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีมุมมองกว้างขึ้น ทำให้ผู้ควบคุมมองเห็นรอบด้านได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างหรือแม้แต่ด้านหลัง ในส่วนของห้องโดยสารหรือ cabin Doosan DX สองร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นั้นได้รับการพัฒนาให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น เก้าอี้แบบปรับไฟฟ้าแผงควบคุมที่ทันสมัยมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่สามารถบอกค่าต่างๆได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาหรือแม้แต่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบคัน สมรรถนะของเครื่องยนต์ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญ DX สองร้อยยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ปรับให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตอบสนองมาตรฐานการปล่อยมลพิษของยุโรปและอเมริการะบบเผาไหม้ถูกปรับให้ประหยัดน้ำมันขึ้นแต่ยังคงแรงม้าและแรงบิดที่สูงเพียงพอสำหรับการทำงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นการขุดตักดินการยกหินหรือการทำงานในไซต์ก่อสร้างที่ซับซ้อน ด้านระบบไฮดรอลิก Doosan พัฒนาให้มีความแม่นยำมากขึ้นสามารถควบคุมการขยับของแขนและบุ้งกี่ได้อย่างละเอียด นุ่มนวลแต่ก็ยังคงความรวดเร็วและทรงพลัง การทำงานจึงมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ใช้เวลาน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าเรื่องความทนทานและความแข็งแรง Doosan DX สองร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุคุณภาพสูงโครงสร้างเหล็กเสริมกำลังออกแบบให้รับแรงกด แรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้นทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรรุ่นนี้จะสามารถใช้งานได้ยาวนานแม้จะอยู่ในสภาพการทำงานที่โหดร้ายที่สุดก็ตาม อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยี Smart Control System ที่ Doosan ใส่มาให้โดยระบบนี้จะคอยตรวจสอบการทำงานของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์และปรับการจ่ายพลังงานให้เหมาะสมอัตโนมัติทำให้ไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเกินจำเป็น และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่อง สำหรับการบำรุงรักษา DX สองสองห้า สองศูนย์สองหก ก็ถูกออกแบบมาให้สะดวกยิ่งขึ้น จุดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองและจุดตรวจเช็คต่างๆถูกจัดวางให้เข้าถึงง่ายลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ในมุมมองด้านความปลอดภัย Doosan ไม่ได้มองข้ามเลยรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องรอบทิศทาง ระบบเตือนการชนระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในห้องเครื่อง และยังมีสัญญาณเตือนต่างๆ เพื่อให้ผู้ควบคุมทำงานได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ Doosan DX สองร้อยยี่สิบห้า Excavator สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องจักรหนักสำหรับงานก่อสร้าง แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจของผู้ปฏิบัติงาน ที่จะช่วยให้ทุกโครงการดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและคุ้มค่า สำหรับใครที่กำลังมองหา Excavator ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งพลัง ความทันสมัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะ DX สองร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ วันนี้ Car Review ก็ได้นำรายละเอียดและมุมมองที่น่าสนใจของ Doosan DX สองร้อยยี่สิบห้า Excavator รุ่นใหม่มาฝากทุกคนแล้วหากชื่นชอบการรีวิวสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวรถและเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ